อ๋อ ช่วงนี้ถือว่าเป็นพี่น้องที่รักกันมากขึ้นแล้วนะ จากเมื่อก่อนที่แบบที่เคยเล่าว่าตอนเด็กๆ เอ้ย เคยเล่าไหม ตอนเด็กๆหนูเคยโดนดินสอทิ่มเข้าไปในหน้า เพราะน้องชายเป็นคนทำ แล้วหนูก็เคยแบบถีบกับน้องชายจำได้เลยภาพจำคือถีบกันแบบเอาเท้ายันหน้ากันละกันอะบนรถ คนละฝั่งประตู สุดยอด ทุกวันนี้คือล่าสุดวันนี้กลับมาตอนบ้าน ไม่ใช่กลับมาตอนบ้าน กลับมาถึงบ้านตอนก่อนจะไลฟ์ก็คือกินข้าว คุณคุณน้องอะไรล่ะ น้องก็กินข้าว เออ น้องกินแฮมเบอร์เกอร์ แล้วที่น้องกินไม่หมดน้องเหลือ หนูก็เลยแบบ เฮ้ย แบบเจ๊กินได้ หนูแทนตัวเองว่าเจ๊แบบ เออ เจ๊กินได้ไหมอะไรเงี้ย น้องก็แบ่งให้ ไม่ใช่อะไรหรอกน้องอิ่มแล้ว <laughs> น้องแบ่งให้ เพราะน้อง น้องกินไม่หมด เออ ก็ถือว่าเป็น เป็นความสัมพันธ์แปลกๆว่ะ มันก็ การแบ่งอาหารให้ก็น่าจะปกติ แต่สำหรับหนูรู้สึกเป็นเรื่องใหญ่ รู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นพี่น้องกัน เรา เรารักกัน รัก รักกัน รักกันมากขึ้นกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ กับการแบ่งแฮมเบอร์เกอร์ให้ น้องชายอย่างโหด หนูสิโหด หนูเป็นพี่สาวที่น่าเกรงขาม ไม่หรอก ปกติพี่น้องนั่นแหละ แต่คือมันจะมีพี่น้องหลายคู่มาก คืออย่างพี่น้องพี่ชายพี่ฮูไม่รู้ทุกคนรู้จักไหม แล้วก็มีใครกะ เอ่อ ใครกะ พี่ชายโมเน่เหมือนกัน ใคร พี่ชายเป๊ะ เอ้ย ทำไมทุกคนมีพี่ชาย หนูอยากมีพี่ชายบ้างอะ นั่นแหละ เออ คือแบบเคยเจอกันใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าพี่ชายเขามาแบบ คือตอนนั้นไปที่เหมือนไปกินข้าวอะไรอย่างงี้กันใช่ไหม แล้วก็พี่ชายเขาไปด้วย อ๋อ ทุก เออ นั่นแหละ เศร้า <laughs> พูดแล้วเศร้า ทุกคนคือไปด้วย enjoy ส่วนน้องชายหนูก็คือยอม คือเหมือนแบบตอนนั้นไปเป็นแบบเป็นครอบครัวพ่อแม่แล้วก็มีหนูแบบเขาเรียกพ่อแม่ของทุกคนผู้ปกครอง เออ ผู้ปกครองแล้วก็แบบ พวกลูกสาวลูกสาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่คือพี่ชายน้องชายของเพื่อนๆไปกันหมด ยกเว้นน้องชายหนู น้องชายหนูคืออยู่บ้านคนเดียว เก็บตัว น้องเป็นแบบว่า <laughs> น้องเป็นคนเก็บตัวเหรอ พี่ชายพี่เป้ เป้ย่าคืออะไร เป้ย่า เมื่อกี้พูดเป้ เป้ เอ้ย หนูพูดอะไร หนูพูดเป้ย่าเหรอ ของเป้อ่ะ นั่นแหละ พี่ชายเป้ อืม